อ่ะ สวัสดีว่าที่ข้าราชการใหม่ทุกท่านนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับมหากาพย์การอุทธรณ์อะไรผู้ที่จะออกข้อสอบท้องถิ่น สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ซึ่งผลสรุปก็คือ มหาวิทยาลัยบูรพานะครับ เป็นผู้ชนะในการประมูล มหาวิทยาลัยบูรพานี้นะครับ เป็นมหาวิทยาลัยที่เคยออกข้อสอบของท้องถิ่น สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำแหน่ง ที่พ่อใหญ่วาคาดว่าจะรับสมัครนะครับ มีดังนี้ ใครที่มีวุฒิสมัครตำแหน่งเหล่านี้ได้ให้เตรียมตัวอ่านหนังสือไว้เลยนะครับ ซึ่งคาดว่าอีกไม่กี่เดือนก็จะมีการเปิดรับสมัครสอบแล้วนะครับ ให้ทุกท่านเตรียมตัวนะ ตำแหน่งอะไรบ้าง เจ้าพนักงานการเกษตร เจ้าพนักงานสวนสาธารณะ เจ้าพนักงานสาธารณสุข ตำแหน่งนี้พ่อใหญ่รับติวอยู่นะครับ เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุข สัตวแพทย์ เจ้าพนักงานศูนย์เยาวชน นายช่างเขียนแบบ นายช่างผังเมือง นายช่างโยธา นายช่างสำรวจ เจ้าพนักงานประปา เจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชี เจ้าพนักงานพัสดุ เจ้าพนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยว นายช่างเครื่องกล เจ้าพนักงานทะเบียน เจ้าพนักงานเทศกิจ นายช่างไฟฟ้า เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เจ้าพนักงานประชาสัมพันธ์ เจ้าพนักงานธุรการ ประเภทวิชาการ นักวิชาการพัสดุ นักสังคมสงเคราะห์ นายสัตวแพทย์ วิศวกรโยธา สถาปนิก บรรณารักษ์ นักวิชาการคลัง วิชาการตรวจสอบภายใน ตำแหน่งนี้ดอกจันเอาไว้ตัวโตๆว่าเท่าไหร่สอบผ่านเท่าไหร่ เอาหมด นักสันทนาการ วิชาการเงินและบัญชี นิติกร นักวิชาการสาธารณสุข ตำแหน่งนี้รับเยอะเหมือนกันและพ่อใหญ่ รับติวอยู่นะครับ นักผังเมือง นักวิชาการเกษตร พัฒนาการกีฬา นักจัดการงานเทศกิจ วิเคราะห์นโยบายและแผน นักประชาสัมพันธ์ นักวิชาการศึกษา กลุ่มครู กลุ่มวิชาวัดผลและการประเมินผล คหกรรม บรรณารักษ์ ศิลปะ นาฏศิลป์ ดนตรีไทย ดนตรีสากล ประถมศึกษา ภาษาจีน เทคโนโลยีการศึกษา ครูผู้ดูแลเด็ก การศึกษาปฐมวัย ดนตรี เคมี เกษตร สังคมศึกษา เหล่านี้คือตำแหน่งที่ผู้ใหญ่คาดว่าจะเปิดนะครับ ขอให้ทุกท่านเตรียมตัวสู้ๆนะครับ